โอ้โห ไหนใกล้หมดหรือยังคะ
เก็บ
เอาใกล้หมดแล้วนี่นะ
นะถ้
ถ้าอะไรคะ
าหนูกินหมด
ก็เป็นคนเก่งเลย ระวังหกลูกเช็ดเอง
ถ้าหนูกินหมดแม่ถ่ายรูปไม่ทันเลยนะคะ
ไหนเช็ดเอง ค่ะค่ะ เช็ดปากด้วยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยเตะแก้วเตะแก้ว โอ๊ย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 ทำเองค่ะ ทำเองค่ะ เอ้า ไม่โยนนะคะลูก ไหนขอดูหน่อยค่ะ ขอดูแก้วหน่อยค่ะ อุ๊ย จะหมดแล้วว่ะ เมื่อกี้นี้ทั้งกินทั้งหัวเราะทั้งตดแตกเลยนะคะ ว้าย ยกค่ะยก อุ้ย อีกนิดนึงอ่ะ อย่างนี้พ่อก๊อฟก็สู้ไม่ได้เลยนะ ใครก็สู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย ว้าย
ดูไม่ถ่ายรูปไม่ทันเลย
ว้าย หมดจ้า โอ้โห number one ค่ะ ลูกสาว